เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับทำเลดีมากเลยครับอยู่ในแหล่งชุมชนติดถนนลาดยางครับไฟฟ้าประปาหน้าที่เลยครับมีเพื่อนบ้านแน่นอนเอกสารเป็นโฉนดถูกต้องนะครับ ที่ดินอยู่หมู่ 4นะครับตำบลป่าดางจังหวัดตากครับเหนือที่3งาน99ตารางวาครับขาย1ล้านบาทถ้วนๆนะครับติดถนนลาดยางกว้างถึง20เมตรนะครับติดแหล่งชุมชนถมไว้หลายปีแล้วครับพร้อมปลูกบ้านได้เลยด้านท้ายมีต้นลำไยให้15ต้นเลยนะครับ แล้วก็มีมะม่วงพร้อมเป็นสวนได้เลยนะครับ ท่านใดชอบท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านแน่นอนครับมีรถสัญจรไปมา แต่ก็ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับบรรยากาศดีเป็นธรรมชาติครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ